เฮ้ยกูตาย
เฮ้ย
กูตายเย้
ไอ้เหี้ยมึงตายเหรอ
อ่าก็แตกแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ มึงโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้
โดนที่โดนชนเดินชนคิตตันอ่ะ เข้าไปเดินชนคิตตันเต็มๆเลยตายหาไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูต้องตายกูเบื่อ ฮะ ไม่เอาไม่ต้อง skip quest หรอกเปลือง
กูเวลหนึ่ง
แต่มึงอ่ะ เฮ้ยนี่ไง skip 5,000ไปเลยไม่เอา
เอานี่เอานี่
5,000นะ
เอา stat พื้นฐานก่อน
อืม ลงเทเนี่ยทะเลนะ
ใช่ ไปกินทะเลกัน
เฮ้ย login ก่อนลืมเลยเฮ้ยพรุ่งนี้ได้ช่องเพิ่มหนึ่งต้องหนึ่งช่องดีกว่า
เออ
เฮ้ยได้เจมเดียมคีย์เอาปะเปิดปะ
ไปดิ
กูได้สเกียนปะกูได้สองอันเลย โอ้อาร์กติก กูได้อาร์กติกอะไปปะ แต่มึงไปไม่ได้เลยว่ะมึงเริ่มเลยมียาเลย ตายหา ฟาร์มยาเลย พรุ่งนี้ spoil นี่ใช่ปะอัปเดตใหม่ เพิ่มของ Legendary อย่างละไอ้บอไอ้นูบอะอย่างละตัว รอเลยพรุ่งนี้
มาช่วยกูลงอันนี้ดิ
ได้ไหม
ดัน
อยู่ไหน
เนี่ย ดันดัน ดันไม้
อืมเข้าเลย ดาบมันก็ต้องแรง พากู tier 5เลย
แต่กูโลไงถ้ากูตายของตกแล้วนะเว้ย
อืม ไป
อันหนึ่ง เอามา
ไปไหน
ไปเปลี่ยนชุด
<laughs> คิดเปลี่ยน skin นะ <laughs> อ๋อชุด
ไม่ชุดเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
ใส่ของดีงั้น
ใส่แท้งแบบถึกๆหนาๆเลย
กูเห็นขวานใหม่ spoil มาขวานแม่งวนรอบตัวไป
เฮ้ย
ปล่อยขวานแล้วขวานรอบตัวหมุนรอบตัวเลยแบบไม่หายเลย
สายกูเลยดิอย่างงี้
<laughs> มึงใส่ไหนกันแน่เนี่ย
สายขวาน
<laughs> เปลี่ยนแล้ว
ไปเยี่ยม มานะ
นะ เข้าละ ตีเองได้ไหมเนี่ย ดาบมึง
ตีตี
โอ้โหคนแรงโอ้โหไม่ต้องตีแล้วกู คนแบกไป คนเดียวก็พอแล้วมั้ง
โหตีอย่างช้าดูดิ กูเอาแบบเอาเดฟ อันนี้กูจะเล่นถึกกูจะเอา
อืม
เดฟสัก40อ่ะ
เอาเลยเต็มที่เลย def speed เนี่ยเด็กไม่ต้อง ไม่ทำ quest ตีมอนใช่ไหมเดี๋ยวทำ
เอา
ทำก็ตีให้หมดอะ ตีคนเดียวเลย
ไปรอห้องบอสเลยก็ได้
เออ ไม่เอาเดินตามมึงเดี๋ยวาได้เวลด้วย
อ๋อเวลไม่ตันนี่หว่า
เออ ดูดเวลหน่อยครับ ขอบคุณครับสำหรับเวล
เฮ้ยเลือดเลือดเลือด <chuckles>
เป็นถึกเกิน speed ก็อัพ speed ด้วย
กันตายไง
อัพ speed กับ defense ฟะ
speed กูอัพแล้วอัพมา30แล้วเนี่ยกูเน้น speed กับ defense
เออ dex ก็ไม่ต้องหรอก dex ก็
attack กูไม่เอาอะ
แท็กเอาดินิดหน่อย
<chuckles> attack กูไม่เอาเลย attack ตอนนี้
มึงไม่ตีให้หมดวะ โอ้ตีดาบช้าจัด ดูดเวลดูดเวลฟรีฟรีขอบคุณครับ
เดี๋ยว Dex กูจะได้ตอนท้ายๆไงเดี๋ยวมันจะได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
Dex อะ Dex เอาสักประมาณ60พอ
ใช่ แบบ10พออะไรพอต้อง100เลย speed จัด
ร้อยหาจากไหนอะต้องรอมันอัปเดตถึงจะ speed 100
แรงเกินไม่ต้องทำอะไรแล้วกู โอ้ตีทีเดียวตายห่าไปเลย <laughs> แรงที่หาย ลงนั่นเลย เนี่ย
ลงลง อันนี้ต้องลง5รอบ
ตีเลยมึงตีทำมอเอ้ยตีมอนเนี่ยให้เสร็จอะ แล้วค่อยรัด เอาหมดในพี ออกฟาร์ม
ดาบมาดาบใหม่มาเดี๋ยวกูจะเล่นเด็ก
ใครคอมาเนี่ยมาเต็มเลย
มาเฮ้ยดันแรก
อืม มึงแรงแล้วคนเปรต
ครบละ
ไปรัดเลย โอ้ยตีจังก็ ดีเปล่าดับไฟ
อืมตีดิตีตี
ดับ มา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 กูมากู
คอเลย
เนี่ยคอละคนคอ
สปีดเลย วิ่งกันหน่อยเพื่อนกูเดินช้ามากเลยอ่ะ
รัดเลยฮะ
รัดเลยรัดเลยดันนี้ไม่มีตีมอนกี
อืมเอาไป
แถมได้เวลน้อยด้วย ถ้าเทียบกับดันหลังๆอะ บอสตัวละเวลอ่ะ ไอ้บอสนูบอ่ะ
อืม ตัวละเวลเลยเหรอ
ตัวละเวลเลย
โคตรดี เรากูตันก่อนแล้วกูไป <laughs> กูแบกสู้อะไรตอนนี้ มามา
อืม
โอ้ขวานซิ่งไอ้ยิ้มหาย ฟันถึงไว้เนี่ย damage มันไม่มีนะ ดับไฟ อืมดับ
<chuckles> กูแค้นไอ้เหี้ยแค้น
<laughs> นี่ก็ทำคลิปช็อตตกย้ำเลยนะ
แค้นไอ้สัตว์กูแค้น
วันนี้กูทำคลิปช็อตตกย้ำเลยนะเว้ย <laughs> ดับไฟ
อะไรอ่ะกูเห็นเมื่อกี้เลย <chuckles>
<laughs> ดับไฟ
แค้นเนี่ยดาบไฟกู อุตส่าห์ได้มาแม่งได้ปุ๊บกูประมาทปั๊บเลย <chuckles>
<laughs> ตายห่าทันที
กินทันทีขี้ทันทันอ่ะ
ดาบร้อนเกม
มาปะ
ไหนไป
เนี่ย
รัดเลย
ลัสลาวอะ
วันพรุ่งนี้เวลช้า มันได้เวลแหละแต่มันช้ามากเลย
เพื่อน
มันไม่เร็ว
สปีดมาให้กูหน่อยเพื่อน หน่อย กูใส่สปีดแล้วนะเว้ย <chuckles>
เออ
ติดบวก 10เลยนะเนี่ย
มาแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยดับสองสีเลยเหรอ ไป อีกคนไม่ทำ damage เลย ยืนดูผู้กลัว
เน้นเด็กเอ้ยเน้นเดฟกับสปีดแล้วก็ อ่เน้นอะไรนะ
อะไรก็ได้อะไรเพิ่มมาก็เอาอะ ติด วิดดอมมานาเติมเติมเอา
เออวิดดอมด้วย มา เออวิ่งกันหน่อย
ดับไฟ
<chuckles> เดินช้ามาก
อืม อันนี้ของมันเต็มเลย
ถ้าได้ Serpent นะตีบอสฉ่ำอะบอกเลย
กูช้ำเลยอะ กูถือไปกูจะตายเลยอะ ช้
เฮ้ยไอ้นี่ใช้ดาบ tier 5ว่ะ
ำกูมีดาบไอติมอะเที่ยว ไอติมเยลลี่
คืออะไรคือดาบไอติมวะ
ไอติมเยลลี่สีแดงไงจรวดอะ
ไอติมจรวด
กูเรียกดาบไอติม ก็สีมันเหมือนไอติมอะ อย่า speed แบบ โคตรเร็ว ดับโอ้ยไม่ดับ ฮอตซอส
ฮอตซอส
มาบอสบอส
อยู่ไหนวะ
ขอเหรอขอเรียกเหรอ เอาเลย
tier 6อะไรบ้าเปล่ากูมัน tier เทพเว้ย
ไม่ดูดาวเลยนะ
ดาวรีเจนนะ
อืม
ดรอปเฉยอะแบบ
พี่โกงเกินกูไม่ drop เลยกูไม่
ดรอปเฉยอะ
drop อาวุธสักชิ้นเลยแม่ง
ไอ้ชิ้นเดียวเลยไอ้เหี้ย2วันน่ะชิ้นเดียวชิ้นเนี้ยชิ้นเดียว
ดีหรอเฮียยังไม่ได้เป็นดาบ กูไม่ drop เฮียเลยตั้งแต่ชุดกับ ก่อน ยิ้มมาดู
กี่รอบวะกูยังไม่เจอบอสโกลงโกเลมเลยอะ
หนูบังอยู่เลย
แม่งไปชี้ไปทางไหนรู้ไหมชี้ไปทะเลทราย
อืม <laughs> เจดัน
มานี่นี่ดันวูดมามาตรงกู
มา ขอ
จึ๊บ เออดูดิอย่างอืดอะดูดิกูยังเต่าเลยอะโอ้เซ็งว่ะ
โอ้เดี๋ยวเร็ว เอ้ย มีกำแพงหลอกด้วย กูจะตายอู้ กูไปรับกระสุนไฟ5ลูกพร้อมกัน หายครึ่งหลอด มาถึงแล้ววับ เฮ้ยธงเทียสี่โอ้ย
ไม่เห็นจะดอก
เอ้ยวูดแลนด์มาอี
นะ
เหลือสองที่เลยไป
ห้าห้าวิ สามวิสองหนึ่ง
กูเข้าละ
หนึ่งหนึ่ง โอ้โหห้าคน
โอ้โหเต็มเลย โอ้โห ตีเทคแน่ตีนานแน่บอส
วูดแลนด์แดนมหัศจรรย์
เป็นเขาอีก
ฮะแนนซี่เหรอ
อืม เป็นขี้
<laughs> ทำไม
มี เลเจนดารี่ไม่เคยดรอปอ๋อเลยในห้องนี้เนี่ย นี่ดรอปดิดรอปหมวกรอบนึงแล้วก็ไม่ดรอปอีกเลย
รับหมวก หมวกที่
แล้วก็ไม่ดรอปอีกเลย
<laughs>
แล้วปะ เอ้ยดับไฟไม่ใช่เกาะไฟ
อ๋อมึง